เออ อย่างนี้ต้องอย่างนี้ดิ 21,000 มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Wild Coaster นะครับผมเดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงก่อนเลยนะครับผมว่า เกมนี้จ่ายเป็นยังไงครับผมก็จะมีรถไฟเหาะนะครับผมจ่ายแพงสุดแล้วก็ตามมาด้วย ชิงช้าสวรรค์นะครับผม แล้วก็ เต็นท์นะครับผมแล้วก็ตั๋วนะครับผม เดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายแค่นี้พอครับผม scatter 4ตัวตามนี้ครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า นะฮะเริ่มกันเลยดีกว่า bet สัก50ก่อนเลยไปครับผม ไหลไป ไหลไปแล้วช่วงนี้อากาศร้อนๆด้วยก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะผมโอ้โหแล้วไปกับคูณ6แล้วด้วย เอาสิเอาสิ มาแบบไม่ยงไม่ยั้งกันเลยว่ะ มาแบบไม่ยงไม่ยั้งกันเลยว่ะเฮ้ย แล้ววายเข้ามาอย่างนี้ ไปครับหนึ่งรอบไปอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ 2,400 ถือว่าได้อยู่ 2,600ครับผม ไปครับผม ได้เดี๋ยวเข้าเลยเหรอ หรือว่าเข้า โอ้โห เอาเข้าดิเฮ้ยไม่นึกดิว่าเข้าเลย ไม่ได้ดูแต่แรกนึกว่าเป็นตัววายนะเนี่ย เรายังไงต่อฮะ ตัววายมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โหแล้วเต็มกราฟไปดิ เต็มแผงก็ว่าเต็มแผงเรียกว่าเต็มแผงได้เลยแล้วตัวเคมาไหลไหมไหลไหม 1,500ได้ต่อเยอะอยู่ไปดู ไปกันต่อวัยรุ่น เดี๋ยวว่ายมา แบบไหลยาวๆเรื่อยๆ 7,200 7,200เอาสิ 8,200แล้วเว้ย แล้วคูณ10แล้วด้วยไงประเด็นอะ โอ้โหไม่ออกเลยที่นี่ ไม่ออกเลยว่ะที่นี่ โอ้โหไม่ออกเลย เอาจริงเอาจริงดี มันต้องมาหน่อยแล้วไงประเด็นมันต้องมาหน่อยแล้วไง 13,000โอเคได้อยู่ถือว่าได้อยู่ 13,000ถือว่าได้อยู่ เออ เออ เอออย่างนี้ต้องอย่างนี้ดิ21,000มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้ เออ เอาดีเข้าอีกแล้วเหรอโอเคสวยงามถือว่าเข้าก็สวยงาม และเข้าดอกนี้เหมือนจะพอเลยบอกเลยเข้าดอกนี้ผมบอกเลยว่ามีพอไปครับผมหมุนฟรี10 ทีเริ่มครับผม จัดไป มาแล้วครับดอกแรก300ดอก2เข้าไปครับ3,600ดอก3เข้าไป เออ เออ3,000ไม่ออกไม่ออก ออกหน่อยแล้วเปล่าต้องออกหน่อยแล้วเปล่า ออกหน่อยแล้วเปล่า เฮ้ย ตัวจ่ายเยอะไม่ค่อยมาเลยวะ เลยนี่เบาไปอ่ะนี่ก็เบา เยอะๆมีอีกปะ อีก2 ที อีก2 ที ก็รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ 9,300นะครับผมมาทีสุดท้ายครับผม โบ๊ะ เออ ก็รับไปเต็มๆแล้วผมอยู่ที่22,000นะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม